สวัสดีครับพบกับผมจ่อยซอดแจ้งนะครับเกษตรอาทิตย์ละวันครับมื้อนี้ก็สิเป็น งานยิ่งใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ครับผมพูดแล้ว อันนี้ก็สิมาเอาโกบักเขียบไปปลูกแน่แล้วก็ต้นสาดที่ผมมาเพาะไว้ตั้งแต่อยู่ต้น ต้นใหญ่ๆอยู่ข้างทางนะครับเขาเจ้าเฮ็ดซีเรียนก็มาเอาบักนาวบักกูดบางอย่างเนี่ยไปหลายอยู่ครับนี่ครับ
โอ้ตัวนี้คือสิว่าน่ะเป็น
เนี่ยต้นบักเขียบครับ อันนี้พันธุ์ของแม่ผมนี่ครับนี่ เสียบผู้รู้แล้วนี่เนื้อแน่นเดี๋ยวไปปลูกอยู่เลาะป่าบักพร้าวนะครับ ได้เหลืออยู่ยี่สิบต้นเพาะประมาณจะ ร้อยอัพเหลือซ้ำนี่แหละ
แย่ไปหมด
ฮะ
เศร้ากันแย่ไปปลูกเลย
แย่เอาพ่อเบ้ผู้เลี้ยงพ่อเบ้ อ้าวเดี๋ยวที่มีต้นศาสตร์นะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นศาสตร์กัน
บ่ใช่ถุงจังสมัคร
เว้ยนี่มีต้นบัก ต้นโอนั่นพันโอ เอาเงี้ย ผมก็ซื้อกบบัก ข้าวไปเสริมเสริมหน่อยนึงเพราะว่ามัน หมาขาดไปเจ็ดตัวแต่ซื้อมาอีกสามตัวเพราะเงินมันมี <laughs> รอบหน้าอาทิตย์หน้าให้ซื้ออีกครับเงินเบิดแล้ว เดี๋ยวผมพาเบิ่งต้นสากกันครับแม่พี่เฮาต้นสาก โอ้ต้นสากเหนียวครับ ต้นสากที่ได้บาง ยี่สิบอัพอยู่แล้วสามสิบสี่สิบแล้วครับแต่ต้นงามๆประมาณยี่ยี่สิบต้นครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ถือว่างามอยู่เด้ผมมาทำนี่เดี๋ยวไปใส่ นี่แหละ จิ๋วแต่เจียวนะครับรากเดินนี่ครับยอดแตกใหม่ๆนี่ เพิ่งจะเอามาใส่แดดมัน มันบ่ค่อยสูเนี่ยผมว่านะดินมันเป็นดินเก่าหรือยังไงผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวคนแล้วครับเดี๋ยวไปพ่อกันอยู่หน้าบัดปงเสือกทีเดียวเลยครับมองผมปลูกครับเออมะพร้าวครับ วนไปไล่เติมแล้วมึง เอาตัดไปเรียบร้อยครับสำหรับการขนครับก็มีต้นซาด แล้วล่าสามสิบเดี๋ยวยี่สิบอัพเอา มาเคียบนี่ต้นซาดสามสิบอยู่หรอครับหมดละก็ได้ ต้น บักยังไงฮะลืมแล้ว หมากเตี้ย บักนาวบักนาวผมตอนกับต้นนี่ บักสมโอ สมโอพันธุ์ดีอยู่ด้วยครับ นี่ครับเบิ่งบักนาวเนี่ยบักนาวบ้านนะครับ นาวแป้นบ้านเนี่ยตัวนี้ผมไปตอนอยู่หลังบ้านผมมา ไปที่นี่ก็สิไปบนบ้านโป่งเสือครับคุณลูกไส้มาขนของเตรียมเสบียงไว้ ไปแล้วครับพบพ่อกันที่บุญแล้วครับผม ปลูกมื้อนี้ก็แดดแก่แก่ โอ้หนาเรื่องนะผม ก็มาฮอดเฮือนเลยนะครับเฮือน เริ่มขนกกใหม่ลงใส่สลิงครับทยอยแล้วครับที่นี่ ขนแล้วแล้วก็ที่เอารถไถเนี่ยไปปั่นให้ข้าวครับ ปั่นพอไปหยอกหญ้านะ จากนั้นจังสิ เริ่มปลูกครับ ใส่ซาเล้งไปนะบ่เอารถใหญ่เข้าไปมันเข้าไปบ่ฮอดสวน อือ เออ โอ้ย วินมาเนาะพวกเจ้าเบิ่งน้ำข่อย อื้ออย่าฝ่าวินนะ ปลาครับไปปลูกกกไม้ครับนี่
ใช่ครับ แม่
ยามมาคักเลย <laughs> ขึ้นมาได้
อ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมา
ไปก่อน
เดี๋ยวขึ้นมาได้ เดี๋ยวโอ้ย โอ้ยหน่อย
ไป
ฮะโอ้
ดับจ้อย
วู้ฮู้ สู่ท้องฟ้า อันเวิงวาง <laughs> ไก่จะจ่อไว้เอาดีๆ อ่า โอ้ย อ๋อ ไปเลยฮะ สุดแรกปลูกประเดิมครับ ในป่า ป่า ป่ากล้วยผมสามเลยนี่สวนป่าผม ประมาณหนึ่งไร่ครับนี่ห่างมันเต็มเลยครับอาจจะดูต้นเล็กนะครับได้มาจากไอ้ ซีเลนซีเลน ซีเลนกำลังสั่ง <laughs> ต้นแม่มันร่วง ถ้าได้ร่วงครับ อ๋อ เอามาปลูกแล้วเจ้าก็ดูแลของเด้อ เจ้าต้องสู้ ข่อยก็สิมาเบิ่งเจ้าเรื่อยๆอันน่ะ หน้าฝนนี่บ่ปานใดดอกแต่หน้าแล้งนี่ มีหมูหลายอยู่ดอกอยู่นี่ไม่ต้องอ่านว่าเหงา อันนั้นก็ต้นตะเคียน อันนี้ก็ต้นกระถินโอ้ยผมว่าห่างกันเมตรเดียวเมตรยี่สิบแล้ว <laughs> มันมีหม่องปลูก ดินมันมีแล้วปลูกสามครับ ปลูกสามจากไม้ป่าที่ผม ซื้อมาปลูกปีกายนี่ เป่งน้ำออกหน่อยก่อนหาน้ำมันขัง <laughs> เป่งแบบเอาเจาะเดี๋ยวยางหาต้น ปลูกต่อไปครับ โอ้นี่เดี๋ยวถังเขาตัวนึง ปลูกอีกสองต้นอยู่นี่ เดี๋ยวลูกไส้เอาต้นไม้มาตามไปเพื่อปิดงานทำต้นไม้มาครับ
อืมตัวไหนงามวะ หึขี้เดือน ขี้เดือน
เอ๊ะ
สองตัว
โอ้ขี่กระเดียนครับ ปีไก่ขุดแถวจะบ่มีขี่กระเดียนในได้ปีไก่ผมปลูก มันเป็นหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแถวนี้ อาจจะเป็นตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
อีกตัวหนึ่ง
<laughs> โอ้ <laughs> แต่กี้บ่มีขี่กระเดียนนะครับแถวนี้ เป็นหน้าเนาะวิทย์จากหน้าก็ใส่ปลาอ้อยใส่ โอ้สี่ตัวอยู่เลย โอ้ดีใจดีใจ <laughs> คนปลูกกกใหม่เนาะ เห็นดินอุดมสมบูรณ์มันก็มีแห้งนี่ครับ
ตรงนี้ยังมุดเข้าไป
ไม่ได้ว่าเป็นดาราเด้ เนี่ยหากมัน ต้นเล็กอยู่ บ่สองสามเดือนแล้วบ่เพาะไว้ โอ้ยหอนแห้งเลยครับมื้อนี้วันอาทิตย์ ดินก็เอาดินเทิงๆนี่ กบครับนี่มีสารอาหาร เป็นให้หน้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแถวนี้ ผมปลูกไม้ไร่หนึ่งอาจจะเว้าดูแล้วล่ะผู้ใดเบิ่งคลิปผมดูก็สิเห็นอยู่ดอกช่วงนี้ลูกชายขุดครับผมเมื่อย ผมโหลดประทันมื้อนี้นอนหน่อยโพด นอนสองชั่วโมงนึงลุกขึ้นมาตามคำสั่งเมีย ขุดคือคนขี้ขลาดนี่หมอนี่ โอ้ยส่งบ่คือดอกมันจะมีผู้สาว
โอ้ย
โอ้ เอา ใกล้ๆแล้วแล้วนะจุดหนึ่งเฮานี่เฮา แม่นตาหาวไปแต่กูเห็นว่าที่ ตายหลายแต่ต้นไม้พอแล้วอย่าขุดลูกใหญ่ปานนั้นเฮาพี่เฮามันนานแล้วเฮาเฝ้าปลูกเฝ้าแล้วเฝ้าคุยใหญ่เฮา โอ้ยต้นพะยอม กำลังแตกงามครับ นี่ ต้นยาง นี่ต้นตะเคียน ต้นแค้นบ้านเฮาครับบ้านเฮาเป็นต้นแค้น เอาสิปลูกต่อไปแล้วครับ ปลูกนี้แล้วก็ปลูกก็บักเขียบ <laughs> ก็บักเขียบแล้วก็ปลูกกระโพดครับโอ้ยภารกิจหลายเลยมันนี่ต้องมันแล้ว
ข้าว
ปลูกข้าวซ้อมอีกสามต้น หลุดไปมันจะหาหกหาหกต้นนี่แหละหมาไปแดก <laughs> ไปที่ปลูกกมาอีกแปดต้นครับโอ้ ปุระแล้วหมดแล้วครับจังที่ไทยเบิ้งช่วงนี้ผมสิฟ้าวเร่งปลูกเคลื่อน แดดก็แห้งครับอีหลีหูเอามาเฮ็ดเวียกแดดแดด โอ้ ผมสิมอดแล้วนี่ นี่ต้นสุดท้ายครับสำหรับต้นซาดครับที่นี่ บัดที่นี่ก็คือไหลไปต้นหมากอีกแปดต้นหมากเตี้ย
กับบักเขียบ
บักเขียบ ข้าวโพดจักสิปลูกปลูกแดดแห้ง <laughs> สิปลูกโชว์อยู่ดอก <laughs> โอ้ แดดคักแดดเนี่ยไอ้มือนี่ ไปฮะ ต้นหมากตัวนี้นี่ โอ้ ต้นหมากครับซื้ออยู่แถวสะขันนะครับอยู่ร้านนั่นใต้ตีนผู้น่ะ โอ้หักหลายแห้งเลยตัวละห้าสิบบาทเลย ก็เจ้ารถไห้ครับ ดินมันเหื่อมโพดเป็นไห้หน้า มองนี้ไม่เป็น มองมุมกันแท้มุมไม่ไห้หน้า โอ้จังเลยสิย่างมาเนาะ ปลูกหมากลมพัดสิบ่ลมใช่บ่ขุดเงาตื่นนึง ต้นแรกครับ บ่กล้าปลูกหลายอยู่นี่ปลูกสองต้น ต่อจากแถวนี่แย่งไปห้องตัง กับมูล อืมคือบ่เนาะนะ ลมลม ดินขึ้นมา ดินงาน ดินต้นปลูกสามลูกครับ
มีเขาแล้ว
อยากเป็นแก้วใส่ไปแก้วไปชั่วโมงยังไงเรียก ตัวนี้สิว่าพลาดนะครับตัวนี้ ว่าพลาดหลาย <laughs> ดินก็เจ้าบึงจะอัดให้ไหมครับก็เจ้าว่าอยู่ โอ้ ดินว่าสำคัญดอกมือนี่ แต่แดดนี่โคตรสีแห้งเลยครับมือนี่ โอ้มีดไหม โอ้ยมีดอีบอยอีแม่ รีดตุนสาดมีดไปเลย ตัวมีดโตเนาะแม่นมีดเฉือนเนาะ มีดฟันเนาะ ปุ่มหน่อยนี่ปุ่มเอาปันนอกเอียงหน่อยนึง ทางที่เป็นออก
แตกแล้ว
แตกแนวดินก็เจ้ามันอัดไหม อัดได้พอสองอาทิตย์ว่าแล้ว <laughs> นี่แล้วผม เอ๊ะ เฮ็ดจังไงที่นี่ โอ้เปียกคือเก่าครับ ดินเขาทำไมไม่เฮ้ย ดินข้างล่างถุงมีถุงที่เกิดวะเนาะเนาะ เกิดคือเก่าน่ะ สิมาลำบากย้อน โอ้ใจห่อนโพดฟ้าปลูกโพดนี่
อย่างเดียวต้นก่อน
ต้องเห็นหากมันแรงไหลเป็นกัน ปลูกแทนได้อีกกู ต้องซื้อมาเพิ่มอีกครับ <laughs> เอาเหยียบหน่อยนึงไว้มาเลียนมา เปิดโป้เลยนึง มันถึกแสงเลยนึง คลุมไว้คลุมไว้ เอาค่อยไปกินเด้อ ดีตัวค่อยหน่อย เกษตรอาทิตย์ละวัน สิปังก่อนเนาะ เนาะ เมื่อยแล้ว อีกตัวหนึ่งที่นี่ ไปตามตัวกูบัก บักยังก็คือ
ไป
เฮ้ยนี่เลย บักเขียบ บักเขียบ โอ้กูบักเขียบครับ อันนี้พันธุ์ของแม่ผมเองนี่นี่ หวานเป็นบักเขียบหนัง เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด จะหวานเท่า บักเขียบแม่ผม
อืมจกเสียบดากนะ
เหลือบ่หลายครับต้นมันเฒ่าแล้วต้นแม่มัน เพาะร้อยกว่าต้นครับ ก็ บ่ฮอดฝันครับเพิ่นต้นบ่ฮอดฝัน <laughs> นี่ปลูกซ้ำไปเลยครับ ตรงลงโค้งอยู่ ปลูกแบบบ่ได้วัดเนาะ ปลูกแบบเกษตรอีซี่ มักง่าย คือจะปลูกกับปลูก อยากสิบอกว่ามื้อนี้แดดร้อนนี่ดิ ต่อไปจะมีหลักสูตรนอนปลูกด้วยครับเดี๋ยวผมจะนอนปลูกให้เบิ่ง
โอ้
<laughs> พุ่นเบิ่งแม่แม่เฒ่าปลูกก็บัก ไปท้ายแม่เฒ่ากันนะครับ โอ้บักนาว
ไก่บ่พ่อ
เอ้ยตำแหน่ง เศษแบบอีซี่เนาะ
อันนี้เสียมพี่ ขุดง่ายๆ
บักจุกตัวเนาะ
มานอนปลูกไหม
อันนี้ก็พูดได้นี่ ที่บ้าเห็นเหรียญมาได้เด้ นี่ก็พูดนี่ถ่ายไปเลยตังเฮา อันนี้ไม่เป็นมาสั่งภาพเลยผมเมื่อย <laughs> นี่ นี่มานี่ แม่นนี่นี่ เกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ของผม แม่พวกเจ้าอยากกินเตรียมจะกินว่าบักเขียบนี่สองปีสองปีเริ่มได้ติดหมากเลยเด้ มันอาจจะบ่เป็นต้นที่ ใหญ่แต่ก็มีอยู่แต่มันว่าเต็มติดทุกต้นได้บักเขียบนี่ กูน่ะหากมัน โอ้เขียบปลูกรถว่ามีตะเวนออกตะเวนตกดอกบักเขียบ คือเผาเด้เผาต้องมีทิศมีคู่มีไพ่อันนี้ ฝังลงดินฝากแม่นางธรณีเราเด้นี่ ฝากเจ้าที่เจ้าทางเราเด้อนี่ เตรียมตะกินเราเด้อครับพวกเจ้าสร้างผมเลย บ่ใส่ปุ๋ย ใส่แต่ขี้กล้วยกับขี้งัวน่ะ กับขี้คุย <laughs>
หาบักเขียบมาอีกก็สองหล่อง
โอ้ยเขียบธรรมพันธุ์ของแม่ผมเท่านั้น ปลูกข้าวโพดครับที่นี่ปลูกข้าวโพด นี่แนวเสียบนี่นี่ เสียบปั๊บ หยอดสามเม็ด สี่เม็ด หยอดหลายแล้วหลายฮึบยางไปเลย วันนี้จะว่า ฮึบ โอ้ย เคยมันบ่ทันได้ชำนาญนะนี่ ใส่ได้แล้วหลาย ใส่หน่อยแล้วหน่อย เจ้าแต่กินรส โอ้ยลงดีขนาดเลย สามเม็ดพอ ฮึบโอ้ย นวัตกรรมนวัตกรรมสำหรับผม เทียที่เลี้ยวเดี๋ยวบอกผมว่า โอ้ยไปจังไหนวะนี่เด้นี่เฮ็ดแบบเร็วนี่ฮึบ นั่นเริ่มชำนาญนี่นี่ ฮึบ ฮึบช้ำบ่อยอะไรนี่ แน่ แน่อย่ามา แบบนี้เลย ฮึบ ฮึบ <laughs> ฮึบนี่ เลี้ยวเลี้ยววะฮึบนั่น นั่น <laughs> นั่นโอ้ย นั่น โอ้ย ก็เลี้ยวเลี้ยวปะโทเลยน้อยเนาะ คุณน่ะหลุมนี่ยี่สิบวะ <laughs> หลุมนี่ยี่สิบ หลุมนี่สิบห้าโอ้ยลงเร็วโพด ฮึบนั่น อ๋อรอมากันนะ
นั่น นี่ชื่อ
โอ้หมอนี่มีแววเป็นเกษตรกรไหมเฮ้ย
นั่น นี่อันนี้เฮ็ดแล้ว
แม่นอยู่วะคือที่จำได้พอรู้แท้ มา ปีบปะเนาะหมอนี่เนาะ โอ้ดินเหยียบปั๊บเลยเพิ่นลงดินมาทันได้ลงว่ะเฮีย อ้าแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นอ้าเลย
อ่าเด้อ
อ่า ฮึบ โอ้คือเว้ยสวดทรงเอวคือได้อหมอนี่ คือคือคือ เออ